สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้สถานีมีหอยฟาร์มมาอัปเดตบ่อดินกันครับ อันนี้น่าจะประมาณสามเดือนที่แล้วนะครับทุกคน เราจะทำบ่อดินความลึกประมาณห้าสิบเซนติเมตรนะครับ ใช้ไม้ไผ่นะครับมาทำเป็นเสารั้ว แล้วใช้ตาข่ายมาล้อมอีกทีครับ สองบ่อนี้จะเป็นบ่อแรกที่ทำไว้ก่อนนะครับ ข้อดีของบ่อดินหอยโตเร็วและอ้วนนะครับ ข้อเสียคือศัตรูธรรมชาติหนูและนกนะครับ นี่คือผลงานของบ่อดินของเราครับผม วันนี้อากาศดีมากๆเลย เราจะเอาพืชเป็นผักบุ้งบ้านนะครับ มาใช้เป็นพืชสังเคราะห์น้ำและอาหารให้กับหอย ผักบุ้งบ้านจะโตเร็วและขยายพันธุ์ดีทนทานต่อโรคด้วย ตรงนี้เราทำกระชังไว้กลางน้ำนะครับ สำหรับขุนหอยให้กับลูกค้าที่ต้องการ ขนาดเล็กขนาดใหญ่ตามไซส์ที่ต้องการเลยครับ เราก็จะมีหอยไว้บริการลูกค้าได้ตลอดเวลา ใครมีพื้นที่น่าลองนะครับผม ข้อดีของกระชังน้ำคือหอยสีสวยสะอาดและกรอบดีนะครับ ข้อเสียคือลงทุนสูง เราจะมาสาธิตการเก็บหอยตอนกลางคืนกันนะครับ ลงไปในบ่อแล้วก็เลือกจับเลยครับ เราก็จะมีหอยตัวอ้วนๆสวยๆ ก่อนจะลงไปจับต้องให้อาหารก่อนนะครับ อาหารเม็ดปลาดุกเล็ก หอยจะได้ขึ้นมากินอาหารง่ายต่อการจับ ส่วนมากเขาจะมุดดินช่วงกลางวัน กลางคืนก็จะขึ้นมาเกาะอย่างที่เห็นนะครับ คัดสีสวยๆตัวสวยๆเลย มีทั้งไซส์เหรียญห้าเหรียญสิบและขนาดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ หากคุณสนใจในการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง ขอแค่มีใจรักนะครับ ทุกอย่างก็เป็นไปได้ ขอบคุณที่รับชมและติดตามสถานีมีหอยฟาร์ม เป็นกำลังใจให้คนรักหอยเชอรี่สีทองทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ